ฝ่าตีประจิม
เฮ้ย ยา แบบร่างอยู่ที่ข้า ได้เจอตัวสักที
เจ้าเป็นใครกัน
ไปตี้ ยังไงล่ะ
เกาถังปิง จะฆ่าก็เชิญ
จะฆ่าก็เชิญ จะฆ่าก็เชิญเลย ไม่ง่ายขนาดนั้น ข้าจะให้เจ้าตายทั้งเป็น เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหม
หน่วยข่าวกรอง สู่ฮั่นหนานเจิ้ง
หัวหน้าเฟิง หัวหน้าเฟิงเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มีเรื่องอะไร
ท่านบอกว่าไม่ใช่เหรอไม่ว่าเกิดเรื่องอันใดเออคือเฉาเว่ยทำแผนการชิงผิงสำเร็จแล้ว
เข้าประเด็นเลย
กองวิทยาการ เมื่อคืนแบบร่างรั่วไหลไปแล้วหรอครับ
ทหารเราป้องกันแน่นหนา ก็ยังรั่วไหลได้อีกเหรอ
เออเมื่อคืนสินสีลอกเข้าไปในค่ายของกองวิทยาการทหาร เหมือนว่าจะถูกในกองเฉียวจิ้นจับได้ในมือเขายังถือหนังสือผ่านด่านที่ลงชื่อท่านด้วยนะครับ
อะไรนะ
เออ ซุนลิ่งรีบไปจัดการทางนั้นแล้วครับ
จะรีบไปที่เขาติ้งจินขอตัวคนของเราคืนไม่ว่ายังไง ต้องเอาตัวเขากลับมาให้ได้จะสอบสวนก็เอามาสอบที่นี่
ครับเขาจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวก่อน เขาน่าจะไม่ยอมง่ายๆ ก็ออกหนังสือแจ้งให้เจ้า
การเคลื่อนไหวน่าสงสัยไม่แน่ว่าเขาอาจเกี่ยวกับคดีนี้จริงๆอ่ะ
นั่นเป็นเรื่องภายในของหน่วยเราจะจัดการกันเอง
ครับ
ไปตี้
หัวหน้า แบบร่างนั่นอยู่ที่ข้า ปลอดภัยดี
รู้หรือไม่ ปากแข็ง
เลิกตีได้แล้วพวกเจ้าเลิกตีได้แล้วสิสินสีเจ้าส่งเสียงหน่อยสิ
เฮ้ย
ที่ตัวสินสีต้องมีข่าวกรองสำคัญแน่แต่ว่าจากประสบการณ์ของเราเนี่ยการทรมานใช้ไม่ได้ผลกับเขา
ยังพูดถึงหน่วยเจ้าอีกเหรอ
นี่
เขาติงจินนี่เวรยามแน่นหนา
เฮ้ยนี่นะ
ถ้าเขาไม่ร่วมมือกับคนนอกแบบน่าจะหายไปเลย
อืม
จับคบคิดลับที่ห้าเซียนแล้วไง
พูด
หาเรื่องใส่ตัว
ความจริงยังไม่กระจ่างเลย หากลงโทษเกินกว่าเหตุ เบาะแสได้ขาดกันพอดีจริงไหมข้าเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
แบบร่างรั่วไหลไปแล้ว
เฮ้ยปล่อยสิปล่อย
ต้องรายงานแม่ทัพเว่ยเหนียนจางอี้เจ้าเลิกดันได้แล้วนะ โอ้ย ครึ่งชั่วยามนะ ขอครึ่งชั่วยาม ถ้าสินสีไม่เปิดปากนะ หัวของข้าก็ไม่เหลือแล้ว ถึงตอนนั้นจะได้ของกลับมาไหมก็ไม่เกี่ยวกับข้าแล้วด้วยเข้าใจไหม
สหาย ที่จะพูดมาข้าเข้าใจ
เฮ้ยนี่นะ
แต่นี่เป็นกฎของหน่วยข่าวกรองเจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เข้าใจแล้วจะดันทุลังอีกเลิกดันทุลังได้แล้ว
เฮ้ย
ราย
โอ้ย
เจ้าเลิกได้แล้วอย่าขยับมีอะไร
งาน
เฮ้ย
หัวหน้าอินจากหน่วยข่าวกรองมา
นี่นะ เฮ้ย
จะดูสิข้าบอกแล้วหัวหน้าเฝิงไม่มีทางไม่สนใจหรอกนะ
เฮ้ย อืม
เอ้ย
อืม
เสือสี่สารภาพหรือยัง
จะพูดหรือไม่ นี่นะเฮ้ยพูด เฮ้ย
ยังสอบอยู่ขอรับ
นี่นะเฮ้ย
บอกไม่ให้พบ จากหน่วยข่าวกองไม่ให้พบ
เฮ้ยอืม
รับคำสั่ง
เออเดี๋ยว เฮ้ยคือข้า
นี่นะ
เฮ้ยอย่าเข้าไปนะออกไป
เฮ้ย ปล่อยข้าสิ
พูดมา
ถึงจะเป็นเช่นนี้แต่ว่าแม่ทัพหลี่เหยียนน่ะ
ข้าก็ได้คำสั่งจากแม่ทัพเว่ยเหยียนจางอี้เหมือนกัน
เฮ้ย
ทำอะไรบอกไม่ให้พบไง
หัวหน้าเฝิงมาเองขอรับ
เออ หัวหน้าเฟิง ข้าสัตว์ชื่อเกาะอยู่ไม่สะดวกคุกเข่าขออภัยด้วย
ข้ามารับคน
แต่แม่ทัพเว่ยเหยียนสั่งว่า
พี่เขยสินสีใกล้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เสือจือเอาของให้เขา แบบร่างเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในมือของเฉาเว่ย
นี่มัน เออ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
พูดสั้นๆก็แล้วกันจูหลงแฝงตัวเข้าหน่วยของเรา เพื่อจับจูหลงหัวหน้าศิลป์แห่งกองสันติบาล กับท่านนี่นกฮูกที่เข้าไปสอดแนมเฉาเว่ยประสานนอกในทำลายแผนการชิงผิงของเฉาเว่ยจนจับจูหลงได้
เออ เออจูหลงถูกจับแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อวิเศษไปเลย
มีอะไรผิดหรือไม่
เออไม่มีขอรับรหัสครบถ้วนโชคดีจริง
ข้าไปพบหัวหน้าศิลป์ได้หรือยัง
ๆได้ได้ได้เชิญเชิญเชิญเอาลงไปเฮ้ยเปิดประตูด้วย ขอให้หัวหน้าเฝิงกับทุกท่านรอรอสักครู่นะหัวหน้าสิงห์เก็บของสักครู่ก็คงจะออกมาเอง
เห็นไหมเล่าข้าก็บอกแล้วเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำเจ้าก็ยังลงมือโหดอีก
สถานการณ์คับขันนะข้าเองก็ต้องทำตามคำสั่งทหารนะโปรดรออีกสักครู่นะหัวหน้าสิงห์เก็บของเสร็จหรือยัง
ใกล้แล้ว
เออจะออกมาแล้ว หัวหน้าเฝิงท่านว่าถ้าเรื่องเป็นเช่นนี้เขาพูดออกมามันก็จบเรื่องแล้วอ่ะจะอมพนามไว้ทำไมกันข้าไม่เข้าใจ
ขั้นตอนสุดท้ายของแผนการชิงผิงเป็นโอกาสเดียวที่จะจับจูหลง ถ้าข่าวรั่วไหลออกไปแผนการที่วางไว้ก็ล้มเหลว
เออ
ในกองเฉียวจิ้น
เออขอรับ
รู้หรือไม่ว่าหน่วยเราทุ่มเทเพื่อเรื่องนี้แค่ไหน
เออ หัวหน้าเฝิง ทุกท่านโปรดรอก่อนเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เสี่ยวเหอ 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 เสี่ยวเหอ
ซื่อจือ สำเร็จแล้วเหรอ
สำเร็จแล้ว จูหลงถูกจับแล้ว
งั้นก็ดี ข้ากลัว จะรอเจ้ากลับมาไม่ไหว
เปลหาม
เกรหามเร็วก็สิเร็ว
เสี่ยวเหอ เสี่ยวเหอ
เร็วรีบยกเปลหามเข้ามา
รีบๆเข้าหน่อยสิ เสี่ยวเหอนี่ก็จริงๆเลย ปิดบังหน่วยข่าวกรองทำเรื่องใหญ่โตเช่นนี้
ก็นั่นสิ ถ้ารีบรายงานกับพี่เขยก่อน ก็ไม่ต้องโดนขนาดนี้
เขากล้าเหรอ ถ้าข่าวรั่วออกไป พวกเจ้าจะรู้ไหมว่าจูหลงคือเกาถังปิง
เออ ท่านหัวหน้าการได้ถูกต้อง เสี่ยวเหอทำได้หมดจดยิ่งนัก ไม่เพียงแต่ทำลายแผนการชิงผิงของเฉาเหวยทั้งยังเปิดเผยเรื่องคดีข่าวกรองเจียถิงอีกด้วย
ไปแล้วหน่อย กลับนานเจิ้ง
เราผิดต่อเสี่ยวเหอจริงๆ
เออคือเออ ไป คือขอโทษนะ
อย่า อย่า หลังคดีเจียถิง ข้าตกเป็นผู้ต้องสงสัย และตกอยู่ในสถานะที่น่าสงสัย ตอนนั้น เรื่องราวดำเนินไปทำให้ข้าไม่อาจแก้ตัวได้ ข้ารู้ว่า ต้องจับจูหลงให้ได้ ถึงจะเปิดเผย ความจริงของคดีเจียถิงได้ ข้ากับหัวหน้าศิลป์แห่งกองสันติบาลจึงได้ร่วมมือกันวางแผนนี้ขึ้น อาศัยแผนการชิงผิงของเฉาเว่ย ลอบเข้าไปในลัทธิห้าเซียนตอนจูหลงโผล่หน้ามารับแบบร่างเครื่องยิงหน้าไม้ก็จับได้พร้อมของกลาง เพราะเราเชื่อว่า นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะจับจูหลงได้ และทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กับที่พวกข้าคาดการ แทบจะเหมือนกัน จูหลง เป็นหอกข้างแคร่ แทรกซึมเข้ามาในหน่วยหลายปี ถ้าไม่กำจัดคนชั่วผู้นี้ ความลับของหน่วยข่าวกรองกับความลับในระดับสูง สำหรับเฉาเว่ยแล้วแทบจะ
เอ่อทุกท่าน คดีมีความคืบหน้าใหญ่ ระหว่างที่ ค้นบ้านของเนี่ย เกาถังติ่งพบสิ่งนี้เข้าท่านหัวหน้าดู
แผ่นแกะสลักคำที่ไปตี้ใช้ เป็นของเลียนแบบ เขาเอาต้นแบบไปได้ยังไง
เอ่อยังสอบอยู่ไม่ยอมพูดเลย
เกาถังปิงเป็นคนเก่าแก่ของหน่วยข่าวกรอง เขาจะไม่รู้วิธีการของเราเหรอถึงตายก็ต้องให้เขาฟื้นขึ้นมาพูด
เขาพูดว่า เขาพูดว่าถ้าหัวหน้าศิลป์ไปสอบเขาถึงจะพูด
เซี่ยวเหอเป็นยังไงบ้าง
เออ
ท่านหมอเขาฟื้นหรือยัง
ฟื้นแล้วก็จริงแต่ลมหายใจแผ่วเบามาก
เออ
อย่าให้ถูกกระทบกระเทือนนะ
เข้าเข้าใจขอรับ เข้าใจ เออ
เออเออเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆหลังเนี่ยก็ดี
ช้าหน่อยนะขอรับ เออเออ
เออ
หัวหน้าศิลป์ หัวหน้าศิลป์
จือหมิง
อ๋อขอรับ
จับจูหลงได้หรือยัง
จับได้แล้ว จับได้แล้ว จูหลงโดนจับแล้ว ไปตี้กำลังรายงานเรื่องอยู่ที่หน่วย วางใจได้หัวหน้า
ข้าหิวน้ำ
มาหัวหน้า มา มา
ซือจือ ครั้งนี้ เจ้ากับเซี่ยวเหอสร้างผลงานใหญ่ให้หน่วยให้แก่ต้าฮั่น
ขอรับ
ข้าจะกราบทูลฝ่าบาทขอรางวัลให้เจ้า
ขอบคุณท่าน ขอบคุณหัวหน้าที่สนับสนุน
ไปที่กลับมาจะเสียมารยาทไม่ได้ทั้งหน่วยจะจัดงานฉลองให้ ระยะนี้ หน่วยข่าวกรองไม่ราบรื่น จะได้ล้างเรื่องร้ายไปด้วย
งานฉลองนะ งานฉลองรอให้ข้าจัดการสองเรื่องเสร็จก่อนค่อยจัดเถอะ
เจ้าว่ามา
เรื่องแรกคือเซี่ยวเหอ ต้องรอให้เขาหายดีก่อน
อืม มันแน่นอนอยู่แล้วอีกเรื่องล่ะ
อีกเรื่องคือข้าต้องไปรับกระดูกหูหยินตีเย่กลับมานะ
ต้องการให้หน่วยช่วยยังไงก็พูดมาได้เลย
ขอบคุณหัวหน้า
พี่เขย ท่านดูนี่ นี่คือหนังสือผ่านด่านไปเขาทิ้งจินที่สินสีปลอมขึ้น
ข้าให้เขาเอง เผาซะ
อะไรนะ
ได้ยินแล้วนี่เผาซะ
เสี่ยวเหอเสี่ยวเหอเป็นยังไงบ้าง
ฟื้นแล้ว เขาเป็นผู้สืบทอดของหัวถัวแห่งเจียงตงแซ่หัวเช่นกัน
รู้สึกตัวแล้วก็จิกแต่จะหายดีก็คงจะพูดลำบากหน่อย
ทำไมเหรอ
ถูกทรมานเช่นนี้ อวัยวะภายในเสียหาย รักษาได้แต่เส้นประสาทที่ขาได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส
มีวิธีรักษาหรือไม่
ข้าจะพยายาม ทิ้งสูตรยาไว้ให้แล้วพื้นฐานร่างกายเขาดี ไม่ค่อยเดินน่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เออ
ขอบคุณท่านหมอเทวดาที่ช่วยเหลือ
เออ เออ ถ้าเขาคิดจะแข็งแรงดังเดิมก็ต้องขึ้นอยู่กับโชคแล้ว ฉะนั้นข้าขอตัวลาก่อนนะทุกท่าน
ขอบคุณท่านหมอ
โอ้ย
ซื่อจือ งานใหญ่สำเร็จแล้ว <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆ
คิดไม่ถึงสินะ ว่าคือเกาถังปิ่ง
คนพวกนี้นะ ดูยากจริงๆ ข้ารู้จักเขามาหลายปี ในหน่วยข่าวกรองนอกจากเจ้า เขาก็ถือเป็นคนรู้ใจคนหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ยอมพูดอะไร บอกว่าจะรอเจ้าไปสอบ เขาถึงจะยอมพูด
พักก่อนแล้วค่อยว่ากันเถอะ ข้าต้องจัดการความคิดเสียหน่อย สับสนวุ่นวายไปหมด
อืม
เจ้าล่ะ กลับมาครั้งนี้ หัวหน้าจะมอบยศอะไรให้เจ้า
ยังไม่ได้พูดถึง บอกว่าจะฉลอง ข้าไม่ได้รับปาก
เจ้าโง่เหรอ เหตุใดไม่รับเอาไว้เล่า
ข้ามีสองเรื่อง ที่ต้องทำให้เสร็จก่อนเรื่องแรกคือเจ้า
เอ้ยไม่เป็นไรหรอก นะ พักสักระยะก็ดีแล้ว อีกเรื่องล่ะ
หมอเทวดาบอกว่าห้ามกระทบกระเทือน
<coughs> เจ้านี่นะฮะ ยังจะมาเล่นลูกไม้กับข้าอีก พูดมาเถอะ
ท่านหมอเทวดาสั่งไว้ห้ามกระทบกระเทือน
เกิดเรื่องอะไรกับเย่เอ๋อเหรอ ฮะ ฮะ
อืม
ถูก ถูกจับได้อย่างนั้นเหรอ
เกาถังปิ่งเห็น เจ้ากับเย่เอ๋อพบกันที่ศาลเทพภูผา เลยทิ้งข้อความลับ ให้กับลัทธิห้าเซียน
ข้า ข้าไม่ควรไปพบนาง
เสี่ยวเหอ
ข้าว่าแล้วเชียว
เสี่ยวเหอนี่ไม่ใช่ความผิดเจ้า
ข้าไม่ควรไปเจอนาง
ไม่ใช่ความผิดเจ้า ไม่โทษเจ้า ไม่โทษเจ้า ข้าจะไปรับนางกลับมา
ข้าจะไปกับเจ้าด้วย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เจ้ารักษาตัวให้ดีเถอะข้ารับนางกลับมาแล้วพวกเจ้าค่อยเจอกัน นะ โทษเจ้าไม่ได้ โทษเจ้าไม่ได้
ไปตี้กลับมาคดีข่าวกรองเจียถิงก็กระจ่างแล้ว
อืม ไปตี้เฉินกงผู้นี้เจ้าก็รู้ดี
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ